ความตายยิ้มให้เจ้าเป็ดอย่างเป็นมิตร จริงๆแล้วเขาก็ดูดีนะ ดูน่ารัก pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Duck Death and Tulip หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นหนังสือที่สามารถให้เด็กๆอ่านได้นะคะ แต่นักเขียนนะคะออกแบบมาสำหรับให้อ่านได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ เนื้อเรื่องนะคะถึงแม้ว่าจะมีเกี่ยวกับความตาย แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเกินไปค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เป็ดสังหรณ์มานานแล้ว เธอเป็นใคร แอบตามฉันมาทำไม สวัสดี ฉันคือความตาย ในที่สุดเธอก็สังเกตเห็นฉัน เจ้าเป็ดนะคะเริ่มกลัว เธอจะมารับฉันไปเหรอ ฉันอยู่ใกล้เธอมาตลอดชีวิต เผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อนอะไร เจ้าเป็ดถาม เผื่อในกรณีที่เกิดเหตุบางอย่างกับเธอไง อย่างเช่น เกิดอุบัติเหตุที่เธออาจจะไม่รู้ เธอจะทำให้เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอก็ได้นะ อย่างเช่น หมาป่า เจ้าเป็ดพยายามที่จะไม่คิดอย่างนั้น แต่มันก็ทำให้เจ้าเป็ดรู้สึกขนลุก ความตายยิ้มให้เจ้าเป็ดอย่างเป็นมิตร จริงๆแล้วเขาก็ดูดีนะ ดูน่ารัก ถ้าเกิดว่าเธอจะลืมไปชั่วขณะหนึ่งว่าจริงๆแล้วเขาก็นิสัยดี เราไปบ่อน้ำกันไหม เจ้าเป็ดชวน สักพักหนึ่งความตายก็ยอมรับว่าเขาไม่ชอบที่นี่ ขอโทษนะ ฉันต้องออกจากที่เปียกๆนี้ เธอหนาวเหรอ เจ้าเป็ดถาม ฉันจะให้ความอบอุ่นเธอสักนิดนึงเอาไหม ไม่มีใครเคยยื่นข้อเสนอนี้ให้กับความตาย เจ้าเป็ดเป็นตัวแรก และในตอนเช้า ฉันยังไม่ตาย เจ้าเป็ดคิดกับตัวเอง เจ้าเป็ดจิ้มความตายที่ซี่โครงนะคะ ฉันยังไม่ตาย มันพูดอย่างร่าเริง ฉันดีใจด้วย ความตายพูดแล้วก็บิดขี้เกียจ และถ้าฉันตายล่ะ เธอก็จะไม่ได้นอนแบบนี้ไง ความตายหาว โอ้ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่น่าพูดเลยนะ เจ้าเป็ดคิด เจ้าเป็ดไม่พูดอะไรเลย แต่ว่าสักพักหนึ่งเจ้าเป็ดก็กลับมาพูดมากอีกครั้งหนึ่ง เป็ดบางตัวบอกว่า เป็ดบางตัวพูดว่าความตาย เป็นนางฟ้าแล้วก็นั่งอยู่บนก้อนเมฆมองลงมาบนพื้นดิน ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ความตายก้มมองที่เท้าของตัวเอง เธอมีปีกแล้วนี่ แต่ว่าเป็ดบางตัวก็พูดว่า ลึกลงไปในโลก มีสถานที่ที่เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวไม่ดีเราก็จะกลายเป็นเป็ดย่าง เพื่อนของเธอเนี่ยมีความคิดที่เยี่ยมยอดล้ำลึกมากเลยนะ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ แล้วเธอก็ไม่รู้หรอ เป็ดถาม ความตายนะคะ ก็มองกลับมาที่เป็ด แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันดีล่ะ เจ้าเป็ดถาม เราไม่ไปที่บ่อน้ำได้ไหม เรามาทำอย่างอื่นที่มันน่าตื่นเต้น เราไปปีนต้นไม้กันไหม ความตายชวน ทั้งสองตัวนะคะ ก็เลยปีนขึ้นไป ทั้งสองตัวก็สามารถเห็นบ่อน้ำที่ไกลๆข้างใต้ได้ มันดูโดดเดี่ยวมาก นั่นก็อาจจะเป็นมุมที่เมื่อตอนฉันตายแล้วฉันอาจจะเห็นแบบนี้ก็ได้นะ เจ้าเป็ดคิด บ่อน้ำที่รู้สึกโดดเดี่ยวที่ไม่มีฉัน ความตายสามารถอ่านใจได้ เมื่อเธอตาย บ่อน้ำก็จะหายไปด้วย หายไปจากเธอ แน่ใจหรอ เจ้าเป็ดถาม แน่ยิ่งกว่าแน่ ความตายพูด อ่ะ นั้นค่อยสบายใจหน่อย ฉันจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเจ้าบ่อน้ำ เมื่อเธอตาย ความตายช่วยจบประโยคให้ เราปีนกลับลงไปเถอะ เธอมีความคิดแปลกๆ บนต้นไม้นะ ฤดูร้อนก็ได้จบลงแล้ว แล้วพวกเขาก็ไม่ค่อยไปที่บ่อน้ำแล้ว พวกเขานั่งด้วยกันที่สนามหญ้า พูดกันนิดหน่อย เมื่อลมหนาวมาปะทะกับเจ้าขนของเป็ด เป็ดก็รู้สึกเย็นสบายเป็นครั้งแรก ฉันรู้สึกหนาว เจ้าเป็ดพูดในเย็นวันหนึ่ง เธอช่วยให้ฉันอบอุ่นขึ้นหน่อยได้ไหม หิมะก็ร่วงหล่นลงมา บางอย่างเกิดขึ้น ความตายมองไปที่เจ้าเป็ด เจ้าเป็ดไม่หายใจแล้ว มันนอนลง ความตายก็อุ้มเป็ดกลับไปที่แม่น้ำ แล้วเขาก็วางเป็ดลงไปที่น้ำ แล้วก็ผลักเป็ดออกไปเบาๆ เขามองตามเธอไปอีกนาน ครั้นเป็ดลับสายตาความตายก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อย ทว่าชีวิตก็เป็นเช่นนั้น จบแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวสื่อสารเกี่ยวกับความตายนะคะ ได้อย่างเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ